กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีท่านผู้ชม เมื่อนี้สารพันคณะขวัญใจบอนเขียว มาจากบ้านบอนเขียว ตำบลนาขาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อนี้ได้มาขับร้องสารพัน ด้วยกันสี่บทกลอนด้วยกัน กลอนที่หนึ่งบูชาพระรัตนตรัย กลอนที่สอง ฮีตสิบสองครองสิบสี่ กลอนที่สาม เชิญชวนรักษาศีลห้า กลอนที่สี่กลอนลา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ เรียงร้อยถ้อยจำนาน สารพัน จะขอกล่าวกลอน น้อมจิต ให้พึ่งสังวรเป็น บทกลอนพุทธศาสนา ยืนยงดำรงคู่ม มา สามสถาบันชาติศาสนา จากดีไทยทุกพระองค์ทรง ดำรงพุทธมามากา ทุกพระองค์ทรงบรรพชา ทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์ ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อนเพราะเราสร้างวรพุทธศาสนา ปูชนีพุทธสถาน วัดวา อารามล้วนมีคุณอานันต์ ดังโรงเรียนได้เขียนได้อ่านดัง โรงทานผู้พิการยากไร้ ได้อาศัยพึ่งพิงหลับนอน ผู้คนสัญจรค้าขายไป มา วัดนี้เป็นที่เยียวยา เหมือนโรงพยาบาลผู้พิการกายใจ พระสงฆ์ท่านทรงวิชา ได้เยียวยาโรคนานาหายไป วัดเป็นที่ราโหทานจัดการญาติงานข้าได้อาศัย พระสงฆ์ทรงพระวินัย อบรมจิตใจ ให้ทำคุณงาม ศาสนาวัดวา อาราม มีความสำคัญต่อเหตุการณ์ของเมือง ฟังเรื่องฮีสิบสองบุญประเพณี ที่เคยทำมา สืบสานและรักษายา ให้ศูนย์คำคุณยืนนาน เดือนกายบุญเข้ากัน ทำประจำจนทุกวันนี้ เดือนนี้ บุญคุณล้านเดือน สามล้านบุญเข้าที่ สำคัญยิ่งวันนี้ เป็นพิธีวันมาฆ
บูชา สาวกองค์พระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปล้วนอารา นวันนั้นได้มา ที่ได้รับเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากองค์พระสัมมา วันนั้นองค์พระศาสดา ท่านทรงตรัสว่าอีกเวลาสามเดือน จะเสด็จลาสังขาร ไปนิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ตกเดือนสี่บุญมหาชาติ เราชาวราชเรียกว่าบุญพาเว ฟังเทศของพระสัตว์แห่ กันล้อนแห่งพระเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเวสสันดรสุดแสนอ่อนสอนอาสีเดินมา เดือนหา บุญทุนสงกรานต์เป็น วันเนาพวกเฮาวันลาย อยู่แห่งหนใกล้หรือไกลกลับมาไวๆสู่มาสู่ภูมิ รวมญาติกลับไปปู่ย่าคุณยายคุณตาทั้งพ่อแม่ขอพร เดือนหกเพ็ญวันวิสาขะ สำคัญหนักหนาเป็นวันพระสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานรู้ ทั่วกันวันวิสาขบูชา โหแซวเอาบุญวังไฟ ม่วนเอาไหลไหลเอากันลงลม เดือนเจ็ดบุญเบิกบานอุปาสมบทบวชนาคลูกหลาน เดือนแปดแล้วคราวนี้เป็นประเพณีบุญเข้าพรรษา เดือนแปดวันเพ็ญนั้นนาวัน อาสาฬหบูชา วันพระธรรมเทศนาขององค์สัมมาพุทธเจ้าวาที พระไตรรัตน์มีขึ้นวันนี้คือ พระพุทธพระธรรมของพระสงฆ์ เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมา บุญเข้าไปรับดิน เดือนสิบบุญประเพณีธรรมทุกปีคือบุญเข้าสาก หลายหลากงานบุญขอเทียน แข่งกลองยาวรอบสารพัน มีโรงทานทั้งงานวันเผา ฟ้อนรำกลองยาวแห่รอบศาลา เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาวันปวารณา ของเราพระสงฆ์ ดำรงซึ่งพระวินัยกุศลมากมายได้ตักบาตรเทโว เดือนสิบสองบุญลอยกระทง ได้สร้างองค์พระมหากฐิน เสร็จสิ้นตามฮีสิบสอง นี่คือของประเพณีทำบุญ สาวคา ตาตา เทปุนาโย คะ วเสนาไสโย ดีเกินคำบ่มี แล้ว งามเกินคำบ่มี แล้ว งามเกินแก้วพลอยนินเพชรทองคำวลำคา บ่ทองงามนอเลิศลำ พระธรรมเจ้า นอพุทโธ มีไรล้ำเลิศประเสริฐในปัตตภี หาใดในมีที่แห่งโลกโลกา ไม่เท่างามพระธรร ขององค์พระสัมมา ไม่มีวันโรยลางามสง่าไปทั่วกาล ทุกสิ่งพระองค์ทรงตรัสล้วนเป็นสัจธรรมให้ละเว้นบาปกรรมหันมาทำความดี ถือศีลสมาทานเป็นมงคลชีวิต ข้ามพ้นห่วงอเวจีตามวิธีองค์ศาสดา องค์พระพุทธเป็นผู้นำองค์พระธรรมเป็นแผนที่มีพระสงฆ์ช่วยชี้นำทางพาไป ข้ามนาวาสงสารผ่านพยันตราย โชคดีนักเราจึงได้เกิดใต้ร่มพระพุทธคุณ สังขารคนไม่รอท่าการเวลาไม่คอยใครอย่าปล่อยให้ล่วงเลยไป เดี๋ยวจะสายเกินการ มาเถิดชาวพุทธมาตั้งใจบำเพ็ญทาน ปฏิบัติตามขั้นดังพระองค์ได้ตรัสมา จะได้ดีทั้งกายจะได้งามทั้งใจ ดีวาจากายใจ งามถ้อยคำการยา เราจงงามด้วยธรรมของพระสัมมา มีสติที่ล้ำค่ามีปัญญาและปฏิภาณ เวลาจำกัดถึงปัจฉิมกรขอกล่าวพุทธาสุนทรสัจธรรมแห่งโลกา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ ขอกล่าวคำอำลา ท่านศรัทธาเท่านี้แล